สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่หวยเด่นข่าวดัง อิงฟ้าเคลื่อนไหวทันทีหลังดราม่าลั่นเจ็บหัวใจอธิบายไปก็คงสูญเปล่า จากกรณีมีดราม่าอิงฟ้าวราหะ มิสแกรนด์ไทยแลนด์ สองพันยี่สิบสอง ว่าช่วงนี้รับงานหนักจนไม่มีเวลาซ้อมตามตาราง เพื่อเตรียมตัวไปประกวดมิสแกรนด์อินเตอร์เนชั่นแนลที่ประเทศอินโดนีเซีย และกองประกวดไม่สามารถติดต่อได้ อิงฟ้าหายเงียบไป โดยได้ขอลาพัก สาม วัน แต่ไม่ได้บอกที่กองค่ะ ซึ่งล่าสุดอิงฟ้าก็ได้ออกมาเคลื่อนไหวผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัว คนเข้าใจเราผิดต่างๆนานา เราไม่ว่าเพราะนั่นแหละคือรสชาติชีวิตของอิงฟ้าที่คุ้นชิน เพราะเขาไม่ได้เป็นเรา และอธิบายไปก็คงสูญเปล่า หายไปไหน ทำไมไม่ออกมาชี้แจง การให้ออกมาชี้แจงนั้นคือสิ่งที่หลายคนต้องการมากกว่าที่เราเงียบ แต่มันเจ็บหัวใจที่เราไม่สามารถปกป้องใครได้เลยในเวลานี้ ขอขอบคุณที่มาข่าวจากสยามนิวส์ค่ะ หากชื่นชอบคลิปนี้ช่วยกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับทีมงานหวยเด่นข่าวดังด้วยนะคะ ขอบคุณมากค่ะ